คลำได้เช่นกันเนื่องจากว่าขนาดมันเล็กนะครับ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องตรวจด้วยการตรวจแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์นะครับเพื่อที่จะเป็นการตรวจพบหินปูนที่มีขนาดเล็กๆเหล่านี้ได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเริ่มตรวจตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปครับ
ขอบคุณคุณหมอสำหรับข้อมูลมากเลยนะคะ ตรวจสุขภาพประจำปี อย่าลืมตรวจเต้านมกันด้วยนะคะ ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดี ชวนกันไปออกกำลังกาย พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสดมวยไทย7สี จบแล้วชมรายการช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี และเจาะประเด็นข่าว 7 HD ค่ะ
สนับสนุนโดย
หลังคาเมทัลชีตบูสโคปแซกคุ้ม ครบ มหาชน คอนเฟิร์ม
น้ำมันหล่อลื่น Power Track Super Plus จาก PTT Lubricant
อยากได้ผลผลิตงอกงาม ก็ต้องหาเลขรวย 18 20 0 ปุ๋ยตรานกปากห่าง 18 20 0 ปุ๋ยตรานกปากห่างผลผลิตงอกงามกำไรเห็นเห็นไม่ได้โม้
ดินเสียดินกระด้างเชื้อราจากดินปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นทำสวนก็ไม่ออกดอกออกผลชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อนทุกปัญหามีทางแก้ด้วยดินเน่าดินเน่าเป็นสารอินทรีย์ธรรมชาติไม่มีสารเคมีใดๆปรับความเป็นกรดด่างของดินให้เป็นกลางเสริมการเจริญเติบโตด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ดินเน่าคือผู้แก้ดินช่วยบำรุงดินปรับแก้ทำให้พืชแข็งแรงและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเร่งดอกออกผลใช้ได้ผลดีกับพืชทุกชนิด
อ๋อดินเน่านี่มีคนเขาแนะนำมาข้าวตอนนี้แต่ก็งามต้นแข็ง
โปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนๆ ช่อง 7 บักกะบูทีวีซื้อดินเน่า 2 ขวดแถมฟรี 1 ขวดและเรายังขอมอบสิ้นคิด 1 ซองมูลค่า 200 บาทเท่านั้นยังไม่พอเพียงคุณโทรเข้ามาตอนนี้รับไปเลยทันทีกับสาหร่ายผงปรับปรุงดิน 3 ซองมูลค่า 150 บาททั้งหมดนี้จะเป็นของคุณในราคาพิเศษเพียง 999 บาทโทรมาที่ 02 666 0035 หรือสแกน QR Code ที่เห็นได้เลยโปรโมชั่นตั้งแต่ 1 กันยายน 2567 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568
ยืนหยัดคู่ประชา ร่วมพัฒนา ร่วมสร้างชาติไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่มวยไทย7สีช่อง 7 HD นะครับสัปดาห์นี้นอกจากความมันของมวยปูนเสือแล้วครับจะมีการมอบรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีของสนามมวยไทย7สีด้วยส่วนคู่เอกสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้ง